สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ด้วยกันเกี่ยวกับเกมบูมกันต่อนะครับผม ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ย้อนวันวานเนาะพูดถึงความทรงจำของผมเกี่ยวกับเกมบูมนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีกระแสตอบรับที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะ เพราะว่าก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวเกมบูมของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ เผื่อว่ามีใครนะครับสนใจอยากจะลองมาเล่นหรือว่าศึกษาระบบเกี่ยวกับตัวเกม เพื่อที่ว่าจะได้วางแผนการเล่นตอนเปิดให้บริการในประเทศไทยได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวเกมบูมของทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น 2 เวอร์ชันแล้วกันนะครับ นั่นก็คือแบบระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันที่ระบบปฏิบัติการ iOS กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเนี่ยก็อาจจะลำบากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนประเทศของ Apple ID ของเราเนี่ยให้เป็นของทางประเทศไต้หวันก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถทำการดาวน์โหลดตัวเกมได้เนาะสำหรับวิธีการเปลี่ยนประเทศนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับการติดตั้งเกมของเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะ ซึ่งวิธีการต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับ เพียงแต่ตอนที่เราเลือกประเทศเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นของประเทศไต้หวันเนาะส่วนเรื่องที่อยู่เบอร์โทรรหัสไปรษณีย์อะไรพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถ search หาจากในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะสุ่มมั่วๆเอาก็ได้เนาะและหลังจากที่เรานะครับทำการเปลี่ยน Apple ID ของเราเนี่ยเป็นของประเทศไต้หวันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ App Store เนาะแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมว่า DD Tank Origin ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวเกมได้ตามปกติเลยนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่กังวลว่าหลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยน Apple ID ไปเป็นของประเทศไต้หวันแล้ว เราเนี่ยจะไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆของในประเทศไทยได้ ซึ่งเราก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะหลังจากที่เราเนี่ยทำการติดตั้งตัวเกมจนสามารถเข้าเล่นได้แล้ว เราก็แค่เปลี่ยน Apple ID ของเรากลับมาเป็นของประเทศไทย เท่านี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเปลี่ยนกลับมาเป็นของประเทศไทยเนี่ยก็ทำเหมือนกับตอนเปลี่ยนไปเป็นของไต้หวันได้เลยนะครับ แค่เลือกประเทศเป็นของประเทศไทยก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนตัวเกมที่เราติดตั้งเอาไว้เนี่ยเราก็สามารถเข้าเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ เว้นเสียแต่ว่าทางตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมีการอัปเดต patch ใหญ่หรือว่าอัปเดตตัวเกมที่เราจำเป็นต้องอัปเดตผ่าน App Store เท่านั้นเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนกลับไปเป็นของไต้หวันเพื่ออัปเดตก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวเกม Boom ของระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ยผมก็ขอตัดจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครนะครับติดขัดอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามที่ด้านล่างคลิปได้เลย หรือถ้าไม่ทันใจนะครับก็สามารถทักมาหาผมที่แฟนเพจ FREETOPLAY ตามลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นของทางด้านระบบปฏิบัติการ Android กันบ้างนะครับผม สำหรับระบบ Android นะครับก็จะง่ายกว่าระบบ iOS เยอะเลยนะครับผม เพราะว่าเราเนี่ยสามารถติดตั้งผ่านไฟล์ APK ได้โดยตรงเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับไม่อยากโหลดไฟล์ APK เนี่ยเรานะครับก็สามารถติดตั้งตัวเกมผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Cool App ได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Cool App เนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม พื้นหลังสีฟ้าแล้วก็จะเป็นรูปใบหน้ามีหนวดสีขาวๆอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเจ้าโปรแกรม Cool App นะครับ และสำหรับไฟล์ APK เนี่ยผมจะไม่ได้แปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะแต่ก็สามารถหาโหลดกันได้ตามปกติเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ชื่อเกมว่า DD Tank Origin APK ใน Google เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถดาวน์โหลดตามลิงก์ที่เราต้องการได้เลยนะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากจะติดตั้งผ่านเจ้าแอปพลิเคชัน Cool App เนี่ยก็สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Cool App ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับที่เราเข้าแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับกดไปที่ฟังก์ชันเกมที่อยู่ด้านล่างเนาะจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมว่า DD Tank Origin ได้เลย จากนั้นก็กดที่คำว่าค้นหาได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะเจอตัวเกม DD Tank Origin ของทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแล้วนะครับ เราก็สามารถทำการดาวน์โหลดติดตั้งได้ตามปกติเลยนะครับผม เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าเล่นเกมบูมของทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันได้แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวเกมบูมของระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ของทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน ก็มีขั้นตอนคร่าวๆประมาณนี้นะครับและถ้าเกิดนะครับว่ามีใครนะครับมีข้อสงสัยหรือติดขัดขั้นตอนใดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลย หรือถ้าไม่ทันใจจะติดต่อผมมาที่แฟนเพจก็ได้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเลยด้วยความยินดีนะครับผม ส่วนใครนะครับที่ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่เท่าไหร่ดี ผมก็แนะนำว่าให้เล่นเซิร์ฟเวอร์ที่ 21 ได้เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดให้บริการได้ประมาณ 5 วันเท่านั้นเอง ลองเข้ามาเล่นกันดูก่อนก็ได้นะ แล้วถ้าจะให้ผมช่วยลงดันหรือทำภารกิจอะไรเนี่ย ก็สามารถกระซิบเข้ามาในเกมได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมของไต้หวันเนี่ยสามารถพิมพ์ภาษาไทยคุยกันได้เลยนะครับ และสำหรับของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับที่กำลังจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้เนี่ยผมนะครับจะอัปเดตข่าวสารให้ได้รับชมกันเป็นระยะแล้วกันนะ ซึ่งถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารและเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเกมบูมก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ